สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเช็ค Situation Oracle Deck ต่อนะคะ Love Oracle Deck นะคะ ก็สัมภาษณ์ออกมาแล้วนะคะ คนนี้ที่ได้นะคะ มีเป็น soulmate กันด้วยนะคะ มีความเป็น Soul Connection นะคะ Partnership นะคะ Soul Contract นะคะ Life Partner นะคะ เป็นคู่ชีวิตหุ้นส่วนชีวิตกันนะคะ คนปัจจุบันของคุณนะคะ เปิดออกมานะคะ Paradise นะคะ มีความสุขนะคะ กันดีนะคะ แล้วก็เอ่อ Joyness นะคะ มี มีโอกาสที่จะได้ไปฮันนีมูนไปเที่ยวด้วยกันนะคะ จะเป็นต่างจังหวัดต่างประเทศก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็ self indulgence นะคะ ก็คือให้คุณรักตัวเองนะคะ แล้วก็ชื่นชมชื่นชอบตัวเองนะคะ เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อืม มันเป็น karmic relationship นะคะ ก็คือ resentment and trigger perception intense and letting go turmoil and fleeting นะคะ คือเอ่อจะมีความรู้สึกที่มันเหมือนเป็นคู่กรรมกันนะคะเป็นความรู้สึกที่แบบเป็นวิบากกรรมกันนะคะ มันมันหนีกันไม่พ้นนะคะ มีความ intense มีความ deep มากนะคะ มีความรู้สึกที่แบบลึกซึ้งมากเลยนะคะ เอ่อผูกพันตัดกันไม่ขาดนะคะ มีความทรมานอยู่นะคะ เป็น karmic relationship นะคะ แล้วก็ mirror นะคะ กระจกสะท้อนนะคะ คุณทั้งคู่นะคะ เป็นกระจกที่สะท้อนซึ่งกันและกันนะคะ ในเรื่องของเอ่อสิ่งที่ผ่านมานะคะ เหตุการณ์ที่เคยผ่านมาหรือความเจ็บปวดต่างๆที่ผ่านมานะคะ partying นะคะ time with friend นะคะ เวลาเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องควรจะกลับไปสนุกสนานกับเพื่อนนะคะ มีความสุขในการลองเป็นโสดสักช่วงหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็ The Dragonfly นะคะ Light Heart and Adapt นะคะ Finding out and อ่า changing coming to light and heal นะคะ ก็ปลดปล่อยนะคะ หัวใจให้มันเบาบางนะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยน energy นะคะเอ่อแล้วก็เป็นช่วงของการเยียวยารักษาตัวเองอะนะคะ heal จิตใจนะคะ แล้วก็ Phoenix นะคะ เป็น new phase นะคะ renew นะคะ and growth change my rise from ash นะคะ ก็เป็นช่วงที่เหมือนกับว่าได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ new phase สู่ episode ใหม่ๆนะคะ backstabbing นะคะ คุณนะคะก็มันก็สอดคล้องกับ karmic relationship นะคะ เพราะว่า karmic relationship เนี่ยมันตัดกันไม่ได้ มันผูกพัน มันตัดกันไม่ขาดนะคะ เออ deep มาก intense อย่างที่บอกนะคะ เพราะว่ามัน backstabbing ไงคะ คือเพราะว่าคุณนะคะเคยมีความเอ่อ heartbreak กันนะคะ เคยหัวใจแตกสลายกันมาก่อน มีความเจ็บปวด มี pain นะคะ มี separation เคยแยกจากนะคะ เคยมีการสูญเสีย loss นะคะ deception and lie นะคะ มีการโกหกหลอกลวงกันนะคะ มี shocking attack นะคะ มีเรื่องที่เกิดขึ้นกระทันหัน แล้วก็ทำให้ต้องหัวใจแตกสลายแยกจากกันไปนะคะ แล้วก็มีความเจ็บปวด มีความหลอกลวงโกหกต่างๆนะคะ แต่ว่าก็เป็น soulmate กันนะคะ คือมันหนีกันไม่พ้นนะคะ คือ คือมันเป็น soulmate แบบ karmic relationship อะค่ะ ก็คือเอ่อ มันมีทั้งช่วงแยกจากเจ็บปวดโกหกทะเลาะไม่เข้าใจนอกใจ ก็เลยจะต้องมารักตัวเองค่ะพอรักตัวเองแล้วเราก็ไป clear energy heal รักษาตัวเองนะคะ ก็พอเราดีขึ้นเราก็กลับมาเป็น new phase มีชีวิตใหม่นะคะ แสงอาทิตย์ก็รออยู่ แล้วก็เป็นกระจกสะท้อนกันนะคะ คุณสองคนนะคะ ถึงแม้ว่าจะเกิดความเจ็บปวดอะไรมันก็ต่างคนต่างเรียนรู้นะคะ แล้วก็ยังไงซะคุณสุดท้ายนะคะ คือขึ้นชื่อว่า soulmate ยังไงก็คือ soulmate ค่ะ เพราะว่าเขาลิขิตมาแล้ว ถ้าคุณคู่กันคุณหนีกันไม่พ้นค่ะ มันเป็น soul connection นะคะ ก็คือมีความผูกพันกันทางจิตวิญญาณนะคะ เหมือนหุ้นส่วนชีวิต partner ชีวิตนะคะ อย่างที่เขาบอก soul contract นะคะ แล้วก็ life partner นะคะ ส่วน paradise นะคะ ก็สุดท้ายเนี่ยยังไงเดี๋ยวคุณก็ได้ไปฮันนีมูนไปเจอกันไปนัดเดทได้ไปเที่ยวกันนะคะ ก็จะมีความสุขกลับมาเหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่ว่าที่ผ่านมากว่ามันจะมาถึงจุดนี้นะคะ คุณแค่เป็น soulmate ที่เป็นคู่กรรมเป็นความสัมพันธ์แบบ karmic relationship นะคะ มันก็เลยมีความรู้สึกว่า deep เจ็บปวดมากนะคะ ก็คือมันตัดกันไม่ขาดนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเคยมีเรื่องเอ่อเจ็บปวดหัวใจแตกสลายโกหกหลอกลวงกัน แต่คุณก็ ก็ยังรักกันอยู่ดี เพราะว่ามันเป็น soulmate ค่ะคือสื่อใจมันยังผูกพันยังนึกถึงกันยังเป็นคนที่อยู่ในใจตลอดมานะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ได้มีไพ่ wedding หรืออะไรขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นเรื่องของความสัมพันธ์มากกว่านะคะสำหรับวันนี้ที่เปิดได้ก็เป็นประมาณนี้ค่ะ